ไม่อะไรไม่รู้เนี่ย เสีย
ไม่ ไม่มีอะไร
สวย อืม
เออรู้ว่าสวย
จมูก
ไปทำมาเหรอเห็นไหมโอ้โธ
<laughs> เขาบอกว่าสวย
ตาเขาเฟี้ยวล่ะ เขามองไม่ใช่ไม่ใช่ของของมึงไงฮะ กูก็มองว่ามึงเอาเหี้ยอะไรใส่เข้าไปไอ้เป็นไงเล่าปู่ผมแจ๋วไปแล้วโอ้โธ่เขาจมูกมาใช่เปล่า
เขาว่าสวย
โอ้โธ่ทำจมูกยังรู้เลยปู่ผมอะ
เขาว่าสวย
เออเพราะฉะนั้นหนูรู้แล้วว่าหนูจะเป็นเนี่ยตายหนูก็มันกินอะไรที่มันจะไปกระตุ้นให้นู่นนี่ก็หยุดซะ
เลย
เห็นไหมเห็นไหมไม่ได้มั่วนะครับกินอะไรที่มันไปกระตุ้นหัวใจ
มันสองป่องอะเบอร์ดี้อะ
เห็นไหมเฮียเราอายุเยอะแล้วบ้าหรอสองกระป๋องเฮียกินอย่างกระสิบล้อใช่ไหม
ว่าว่ามันจะชมเลย
เออเราแก่แล้วเราอายุเยอะแล้วหยุดได้หยุดเออ
ไฟดำได้ไหมคะไฟดำ
กูเบื่อชิบหายเลย อยากตายเร็วก็เรื่องมึงเฮีย อืมหวัดดีคุณป้า อยากให้มาหลายครั้งดังไปเนี่ยโดนจิตโดนใจให้มาจนได้ละตาเนี่ยรู้ป่ะ แล้ววันนี้ก็คนเรามันมีคนรักคนเกลียดนะไอ้หนูคุณป้าคนเกลียดเรานินทาเราพ่อแม่บ่นเราตั้งแต่เล็กจนโตยันผัวเราว่าเราดุดุเดอะอะไรเราบ่นเรานู่นนี่นั่นลูกเลิกอะไรต่ออะไรนู่นคือเสนียดจันไรที่อยู่ในตัวมนุษย์คนเราเว้ยเดี๋ยวตาดึงให้ เสนียดจันไรวิวันชัยเยที่อยู่ในร่างหนูคนนี้ได้ออกมาเด้อเชื่อไปมาจาก สีโลเมเทพเทวานังพระหลักเมืองที่ชุบเชื่อไปขอเชิญยานพ่อหลักเมืองนะมาช่วยดึงเสนียดจันไรได้เชื่อไปมายามายามายา โอ้ไม่เสียมาเสียมายามายา ให้คนนู้น ใช่ไหมมีอะไรก็ให้คนนู้นคนนี้ไปเรื่อยไม่เคยให้เฮียอะไรของเราเลย ตัวเราเนี่ยมีมีไหมล่ะที่จะได้นู่นได้ดีจากตัวเรา มีแล้วก็เหมือนใจให้เขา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  สูงดีตาชอบ อยากถามอะไรตาถามมาเลยมือขวามา
ขวา
อ่า เรื่องที่ค้าขายเนี่ย
เมื่อไหร่จะรู้ถามไปเลย
มันมัน เป็นยังไงไม่รู้ดีไหม ตรงนั้นดีไหม
มัน มัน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 เหมือนหมองเรื่องแหละว่าวันหนึ่งเราขายเราขายแล้วขายเสร็จปุ๊บเนี่ยมันได้แหละมันเห็นแล้วแต่สุดท้ายเนี่ย มันมองแล้วมันจะ นิ่งๆใช่ป่ะ
ใช่
การเงินมันนิ่ง
นิ่งมาก
มันไม่ขยับทั้งที่แม่งเราขายแบบน่าจะแบบเฮ้ยเหมือนแบบร้านคนอื่นที่เขาเหลืออะไรให้ลูกกะได้เงินมาให้นู่นให้นี่ตัวเองบ้างนะใช่ป่ะขายขายก๋วยเตี๋ยวล็อกเนี้ยรอบเนี้ยตั้งใจจะให้ตัวเองตอนตอน บ้างแล้วนะใช่ไหมคิดอย่างนี้นะ เสียมาเชื่อไปแล้วไป ที่เขาบอกเงี้ยมองแล้วอ่ะ ป้าเขา ป้าเขาสวยเขาสูง สาวสาว สวยนะป้าเนี่ย สาวสาวสวยเขาสูงคำว่าสูงคือจิตใจ ใช่ไหมเขาสูงใช่ขอว่า
ใจเขาดี
นอนเนี่ยกอดหมอน แล้วก็ นอนป้านอนเงี้ยกอดหมอนกอดหมอนอย่างเงี้ย ใช่ไหม นอนแล้วกอดหมอนแล้วก็บอกกับตัวเองว่า วันหนึ่งถ้าเราได้ดี เราอยากจะทำแบบนี้แบบนี้ใช่ป่ะพูดกับตัวเองก่อนนอนใช่ไหมใช่ไหมว่านอนก่อนอย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้นะ
ใช่
นอนก่อน ใช่ไหมก่อนแล้วก็คิดในใจว่าโทษป่ะวันหนึ่งถ้าเราได้ดีอ่ะ เราอยากจะทำอะไรให้คนเนี้ย อยากทำอะไรบ้างทำอะไรเงินเหลือเฟืออยากทำบุญใช่ไหมอยากเหลือเงินทำบุญบ้านพักคนชราอยากทำบุญบ้านเด็กพิการอยากทำอยากทำอยากทำทุกอย่างแต่เราไม่มีตังค์เหลือเฟือที่จะทำอย่างนั้นอืมที่มองก่อน
อยากทำทุกอย่าง
อืม อะไรเนี่ยเป็นตรงเนี้ย อะไรอ่ะ
อืม
ไม่อะไรไม่รู้เนี่ย เสียง
ไม่นะ ไม่มีอะไร
สวย อืม
ก็ถือว่าสวย
จมูก
ไปทำมาเหรอเห็นไหมโอ้โธ่ตาเขาเฟี้ยวล่ะ
เขาบอกว่าสวย
เขามองไม่ใช่ไม่ใช่ของของมึงไงฮะกูก็มองว่ามึงเอาเหี้ยอะไรใส่เข้าไปไอ้เป็นไงเล่าปู่ผมแจ๋วไปแล้วโอ้โธ่เขาจมูกมาใช่เปล่า
เขาว่าสวย
โอ้โธ่ทำจมูกยังรู้เลยปู่ผมอะ
เขาว่าสวย
เออ เขามันไอ้เหี้ยเขาจี้อยู่เงี้ยผมก็ว่าอะไรวะไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเสียเสียฟอร์มอีกเหี้ยมันดูไม่ออก ทำจมูกยังรู้เลยแม่งเป็นไงปู่ผมอะอยู่ในหน่วยไม่ได้โชว์ยังไม่มายังไม่มายัง โอ้ย จะเลยจะเลย พูดตามผมนะข้าพเจ้าชื่ออะไรพูดไป
ข้าพเจ้า
เกิดวันอะไร
วันที่
ปีนักษัตริย์อะไร
ที่
อายุเท่าไหร่
สี่สิบหก
ชื่อเล่นชื่ออะไร
สี่
ขออนุญาตพูดไป
ขออนุญาต
เทวดาประจำตัว
เทวดาประจำตัว
ที่อยู่ในตัวข้าพเจ้า
ที่อยู่ในตัวข้าพเจ้า
ให้พ่อปู่ขุนหารขุนศรี
ให้พระปู่คุณหาคุณศรี
ดึงเสนียดจันไร
ดึงเสน่ห์จันไร
และดูเจ้ากรรมนายเวร
และดูเจ้ากรรมนายเวร
ขอให้สำเร็จฤทธิ์ผล
ขอสำเร็จผล
ด้วยเทิน
ด้วยเถิด
เสนียดจันไรวิวันชัยยีที่อยู่หน้าหนูคนนี้นะอย่าเสียชุบมาอย่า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 มา เวลาเห็นใครที่จะนู่นนี่นั่น ร้อนรุ่มไปหมด รู้ไม่ต้องพูดไม่พูดดีกว่านะอ่าร้อนรุ่มกูอยากพูดให้มึงรู้ว่ากูรู้แล้วไง ดึงออกกูรู้แล้วมึงคิดอะไรใจมึงเป็นอะไรยังไงร้อนรุ่ม อะไรของเนี่ยอ่ะแค่นี้จบแค่นั้นแหละ เดี๋ยวจะ อยากถามอะไรถามตามมาก่อนเลย
ถามว่าอืมเมื่อไหร่แบบ จะสบายสักที
อะไรอีกอย่างที่อยากทำหรอ มีไหมในใจอ่ะ นอกจากช่วยป้าเขาอ่ะ
ก็
ทำอะไรอยู่เนี่ย
ก็ ไม่ได้ทำอะไรแต่ว่าอยากตอนแรกคิดว่าตอนเย็นไงที่ว่าจะไปขายอะไร
จะไปขาย
เห็นไหมเออเนี่ย
ต่ออะไรหาได้วันละร้อยสองร้อยอะไรเงี้ย
ก็บอกมาสิมึงอยากอยากได้เงินขายก๋วยเตี๋ยวกับป้า ป้าเขาก็น้ำใจให้ตามตามความเหมาะสมก็เขาครับโอเคโอนะเออเขามองนะเขาพูดนะขาดเหลืออะไรหรือเปล่าฮะอะไรเขาบอกว่าถ้าอยู่ด้วยกันก็ขอให้ให้อยู่ด้วยกันรอดอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขอยู่ด้วยกันแบบมีกินมีใช้ไม่ใช่ว่าป้าป้าดีแล้วเองแล้วเองไม่เหลืออะไรป้าไม่เอานะอยู่กับป้าต้อง
พอพอที่เขาให้โอโอโอ เออ น่าน่าน่าโอ เออ เหมือนกันต้องมี
ต้องเหมือนกันต้องรู้จักอ๋อต้องรู้จัก
มี
เอาเงินมาอะไรต่ออะไรให้ถูกต้องไม่ใช่มันเลอะเทอะตุ้มเป๊ะจริงไหมเขาบอกอย่างเงี้ย
ขอเชิญ
เทวดาประจำตัว
เทวดาประจำตัว
ที่อยู่ในตัวข้าพเจ้า
ที่อยู่ในตัวข้าพเจ้า
ออกมาสื่อสาร
ออกมาสื่อสาร
ผ่านร่างพ่อปู่ขุนหาร
ผ่านร่างพ่อปู่ขุนหาร
ร่างพ่อปู่ขุนศรี
ร่างพ่อปู่ขุนศรี
ชาญชัย
ชาญชัย
ณบัดนี้เทิน
ณบัดนี้เถิด
เอาตามองไว้นะอย่าเสียชีวิตเชิญนะอย่าเสียมองไว้นะ อย่าเสียชีวิตอย่ามายาพุทโธในใจนะโอ้ย อืมไม่อยากพูดมาก จำเอาไว้นะ ตอนมึงตายอ่ะ มึงจะเป็นโรค ตาย
อาจารย์
แค่นี้ไม่พูดแต่ไม่ต้องกลัวคนเรามันตายด้วยโรคทุกคนอืม นั่นแหละตาดึงให้แล้วแต่เขากำหนดมาให้หนูเนี่ย เป็นเนี่ยตาย เพราะฉะนั้นหนูรู้แล้วว่าหนูจะเป็นเนี่ยตายหนูก็มัน กินอะไรที่มันจะไปกระตุ้นให้นู่นนี่ก็หยุดซะ
เลย
เห็นไหมเห็นไหมไม่ได้มั่วนะครับกินอะไรที่มันไปกระตุ้นหัวใจ
วันสองป่องอะเบอร์ดี้อะ
เห็นไหมเฮียเราอายุเยอะแล้วบ้าหรอสองกระป๋องเฮียกินอย่างกระสิบล้อใช่ไหม
ว่าว่ามันจะชอบเลย
เออเราแก่แล้วเราอายุเยอะแล้ว ผมเองผมสี่สิบเจ็ดผมก็เลิกกินเหล้าเอ็มร้อยผมกินแค่ขวดเดียวกาแฟผมไม่แตะเลยนะ หยุดถ้าไม่อยากถ้าไม่อยากตายทรมานตายเร็วตาก็ดึงหน่อยแล้ว หยุดได้หยุดเออ
ไฟดำได้ไหมคะไฟดำ
กูเบื่อชิบหาย อยากตายเร็วก็เรื่องมึงไอ้เหี้ย มันเป็นอย่างเงี้ยมนุษย์นะคุณป้าต่อรองไอ้เหี้ยร่างกายมึงเองมึงต่อรองแล้วมึงก็มึงก็ถามตัวมึงดิแค่นั้นแหละ
กาแฟ
มึงหยุดเลยร่างกายมึงก็ดีมากเลยก็แค่นี้เองจบแต่มึงจะเป็นนะมึงมึงหยุดมึงก็อาจไม่เป็นก็ได้นะดวงมันบิดกันได้นะ
เหรอ เออเออ
อย่าเสียมามาแต่
อืม
เสียชีวิตไปไป
อืม อืม
โอ้ย เสียชุบยามยาเสียชุบยามาเสียชุบ เสียชุบไอให้นะเสียชุบยามยา วงกลม อืม อืมมันเป็นผื่นผื่น อยู่มีนะครับเหมือนใครที่ตายนะ
ยะคนรู้จักกันแล้วทีเนี้ยเข้าไปตรวจในเครื่องอะไรไม่มี
ไม่เจอใช่ผมไม่เจอแต่ว่าเนี่ยผื่นเป็นพังผืดตรงเออนั่นแหละ
อยู่ ผนังท้องเนี่ย
มันเกิดจาก
เหมือนเขาเป็นเริมอ่ะเหมือนเขาเป็นเริม
มันเกิด เออใช่มันเกิดจาก มันเกิดจากยีนของร่างกายมันเกิดจาก คนเราไม่เหมือนกันแค่นี้เอง
ต้องลดนะ ลดไขมัน
อืม ใช่มันจะได้มันใช่มันจะได้ไม่ตรงนั้นจะได้ไม่เกาะจะได้ไม่เป็นอะไรต่ออะไรแล้วก็หัวใจแค่นั้นจบมีอะไรถามตาเขาอีกเปล่า
ลดความอ้วน สวย มุ่งมั่น